สวัสดีครับ วันนี้ซ่อมเรือนไมล์ Toyota Fortuner ครับ ตัว Big Minor Change ครับ ปี 2012 2013 2014 นะครับ เรือนไมล์จะเป็นสีฟ้าครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งว่าคือ น้ำมัน เกลงไม่สุดครับ น้ำมันหมดกลางถนน เกลงไม่สุดครับ คันนี้มาหมดกลางถนนไปแล้วรอบหนึ่งครับ พอเอามาตรวจสอบใน โต๊ะทำงานของเรานะครับ สรุปว่าเป็นจริงครับ เนี่ยครับ เกจน้ำมันลงไม่สุดครับ ลงยังไม่ถึงตัว E ดีครับ ทั้งๆที่ลูกลอยต่ำสุดแล้ว เนี่ยครับ อาการนี้เราเจอบ่อยครับ จบแน่นอนที่นี่ครับ เดี๋ยวรอรับชมกันต่อครับ มาต่อกันนะครับ ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วครับกำลังเทสเข็มน้ำมันแล้ว เนี่ยครับ ลูกลอยตั้งไว้ขึ้นสุดครับ เข็มน้ำมันกำลังขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวเรารอชมกันต่อเรื่อยๆเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์ 232,736 เองนะครับ ก็มีอาการแล้วครับ รุ่นนี้เสียทุกคันครับ ไม่ต้องห่วงที่นี่รับซ่อมครับ รับจบแน่นอน เดี๋ยวรอชมเรื่อยๆครับ นี่ลูกลอย ขึ้นสุด เข็มน้ำมันกำลังขึ้นครับ มารับชมกันไปยาวๆครับ นะครับ ลูกลอยที่เราต่อทดลองครับ เอาไว้ให้ลูกค้าดู โอเคครับ ใกล้สุดแล้ว แล้วผมกระดกลง โอเคครับ สุดแล้ว แล้วผมกระดกลงฟึบ นะครับ ต่ำสุดแล้วนะ ดูเข็มค่อยๆลง นะครับ ค่อยๆลงแล้วครับ ใช้เวลาสักพักนะครับ ต้องค่อยๆขึ้น ค่อยๆลง แต่จบแน่นอนครับ อาการนี้ไม่ต้องห่วง ที่นี่จบมาหลายร้อยคันแล้ว นะครับ ดูไว้ โอเคครับ ค่อยๆขยับลงแล้ว พอใกล้ๆตัว E ไฟเตือนน้ำมันหมดต้องโชว์นะครับ ถึงจะเป็นอันว่าใช้ได้ เป็นอันว่าหาย คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ 2-3 นาที จัดไปครับ นะครับ ใกล้ตัว E แล้วครับ อีกนิดครับ อีกนิด อีกนิด ไฟน้ำมันหมดโชว์แล้วครับ ใช้ได้ครับ อันนี้หายแน่นอนครับ สนใจซ่อมเรือนไมล์ติดต่อได้เลยครับ 088-222-3013 ครับ ช่างอ๋องนวมินทร์ครับ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลถอดส่งมาได้ครับ 1 วันส่งกลับครับผม ไม่มีดองงานแน่นอนครับ ส่งมาถึงผมทำให้เลยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ